ณ สถานพยาบาลแห่งหนึ่ง
เดี๋ยวคนไข้ไปรอที่หน้าห้องเอกซเรย์นะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ เราจะไปรอตรงไหนดีนะ แล้วจะได้รับอันตรายไหม แย่แล้ว
สวัสดีครับ ผมนายชุดทดสอบกับรอบรู้ Radiation
สวัสดีค่ะ ในชุดทดสอบ หนูชื่อชงไฉค่ะ หนูอยากจะถามว่าเอ็กซเรย์อันตรายไหมคะ แล้วเรามีวิธีการป้องกันยังไงคะ
ถ้าใช้ในทางที่ถูกต้อง และปฏิบัติตามหลักการป้องกันอันตรายจากรังสี รังสีก็ไม่อันตรายอย่างที่คิดนะ
แล้วหลักการป้องกันอันตรายจากรังสีมีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นประชาชน หรือผู้ปฏิบัติงานก็ใช้หลักการนี้ได้นะครับ หลักการการป้องกันอันตรายจากรังสีมี สาม ข้อ ดังนี้ หนึ่ง เวลา ใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติงานด้านรังสีให้น้อยที่สุด เนื่องจากยิ่งใช้เวลามาก ยิ่งได้รับรังสีมาก และยิ่งใช้เวลาน้อย ยิ่งได้รับรังสีน้อยเช่นกันครับ สอง ระยะทาง อยู่ห่างจากจุดกำเนิดของรังสีในระยะที่ปลอดภัย ยิ่งอยู่ห่างออกไป ก็ยิ่งปลอดภัยมากขึ้นนะครับ สาม เครื่องกำบังรังสี เนื่องจากรังสีเดินทางเป็นเส้นตรง และดูดซับด้วยวัตถุที่กำบังรังสีได้ จึงต้องอยู่ในที่กำบังรังสี ใส่เสื้อตะกั่ว แว่นตาตะกั่ว ปิดต่อมไทรอยด์ หรืออวัยวะสืบพันธุ์ด้วยเครื่องป้องกันที่ทำด้วยแผ่นตะกั่วนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ